สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมถุน หรือราศีมิถุน ชิมินาย ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 2 เหรียญ 10 เหรียญ The Hierophant 9 ดาบ 6 เหรียญ 3 ดาบ 5 เหรียญ เด็กถือถ้วย The Chariot 1 ดาบ ตัวตนนิสัยความคิดช่วงนี้ ค่อนข้างจะสับสนวุ่นวาย อยากจะประหยัดมัธยัสถ์อยากจะใช้เงินน้อยๆ อยากจะใช้จ่ายให้น้อยที่สุด ให้ระมัดระวังบ้าง อาจจะมีคนมาเบียดเบียน หรืออาจจะต้อง ออกไปทำบุญทำกุศลกับครอบครัวหรือญาติพี่น้อง อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้น แทนที่จะประหยัดหรือเก็บเงินไว้ กลับจะต้องทำบุญออกไป แต่ถามว่าดีไหมก็ดีแต่มันก็ไม่ได้แก้ปัญหายุ่งยากอะไร รวมทั้งเป็นคนที่เครียดคิดมาก คิดแต่เรื่องปัญหาของคนรอบข้าง แล้วก็รวมถึงปัญหาของตัวเองที่แก้ไม่ได้ อาจจะทำให้ ยุ่งเหยิงสับสนวุ่นวายทั้งใจและกายได้ การเรียน การศึกษา ค่อนข้างจะไปเจอ คณะสาขาวิชาหรือสายอาชีพ หรือสถานที่ศึกษาที่มีค่าเทอมแพง หรือมีค่าใช้จ่ายแพง หรือมีค่าใช้จ่ายที่สูง หรืออาจจะต้อง ใช้เงินหรือใช้สินทรัพย์ที่มีค่าในการดำรงชีวิตของการเรียนการศึกษาหรือใช้จ่ายในเรื่องอุปกรณ์การเรียนการศึกษาเยอะมาก ก็ควรจะประหยัดและวางแผนให้ดีๆ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนอยู่หรือศึกษาอยู่หรืออาจจะเลือกในอนาคต การเงิน การบัญชี การบริหารการจัดการ บริหารธุรกิจและการบัญชี ศิลปศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สถิติ วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ หรือเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะเจอปัญหาเยอะ แล้วก็บ่อยด้วย ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องมานั่งทบทวนต้นเหตุ หาสาเหตุของงาน ว่ามีอะไรที่มันผิดพลาด ต้องย้อนกลับไปแก้ที่ต้นเหตุ มากกว่าที่จะไปแก้ปลายเหตุหรือระหว่างขั้นตอน พยายามสงบจิตสงบใจ ตั้งสติให้ดี มีสติให้มาก ตัดสินใจให้ถูก การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักตรวจสอบบัญชี นักวิเคราะห์ นักวิจัย นักเก็บข้อมูล นักสถิติ นักจิตวิทยา นักจิตแพทย์ นักการเงิน นักวิเคราะห์ทางการเงิน นักวางแผนทางการเงิน พนักงานธนาคาร พนักงานธนาคารหรือไฟแนนซ์ที่เป็นฝ่ายสินเชื่อปล่อยกู้ วิศวกรที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ อย่างเช่นโรงถลุงเหล็กโรงแร่ต่างๆ นักแปลงสินทรัพย์ทรัพย์สิน พนักงานที่ทำงานในตลาดหุ้น หรืออาจจะเป็นสาขาวิชาที่มีใบประกอบอาชีพเป็นตัวกำหนดจรรยาบรรณ จริยธรรมคุณธรรม การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับเป็นประจำหรือเป็นเงินเดือน ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็มักจะมีคนมาเบียดบัง มักจะมาหยิบยืมหรือมาขอความช่วยเหลือบ่อยๆ พยายามช่วยเหลือเท่าที่จำเป็นเท่านั้น อย่าทุ่มเทอะไรมากมายกับคนที่มาขอความช่วยเหลือ ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยงทุกชนิด พยายามอย่าปล่อยกู้ หรือให้ใครยืมเงินเพราะจะไม่ได้คืนเลย สุขภาพค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่ก็ไม่ได้เป็นโรคประจำตัวอะไร ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียด หรืออาจจะเป็นผลพลอยมาจากการเครียดแล้วกินเยอะ กินดะ ไม่เลือกกิน อาจจะทำให้เกิดอะไรที่กระทบต่อหัวใจหลอดเลือด หรือความดันโลหิตได้ หรืออาจจะไปเป็นโรคเบาหวาน หรือหัวใจตีบหัวใจโต หรืออาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางปอดได้ ให้ระมัดระวังให้ดี ส่วนอุบัติเหตุทั้งเล็กทั้งใหญ่ในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้ระมัดระวังจะไปเป็นมือที่สามของใคร อาจจะรู้อยู่ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ยังอยากได้อยากมีอยากไปยุ่งกับเขา ให้คิดถึงศีลธรรมอันดีงามเอาไว้ ควรจะเลือกคนที่โสดจะดีกว่า ส่วนคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ก็มีเรื่องจุกจิก กวนใจทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องไร้สาระ มีอะไรก็ให้พูดคุยกันดีๆ พยายามปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็อย่าคิดนอกใจต้องมีศีลธรรมประจำใจกันด้วย จะได้คบกันหรืออยู่ด้วยกันไปนานๆ รักกันไปนานๆ